นายณภัทรเคลื่อนไหวแล้วหลังมีข่าวใบเฟิร์น อันฟอลโล่ใส่แม่ กลายเป็นมหากาพย์มาสักระยะเมื่อเหล่าชาวโซเชียลต่างสงสัยว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เมื่อตัวแม่รุ่นใหญ่อย่างหมูพิมพกา อันฟอลโล่ใบเฟิร์นพิมชนก แฟนของลูกชายนายณภัทรและในเวลาต่อมาก็ดูเหมือนว่าเรื่องราวจะใหญ่โตขึ้น เมื่อใบเฟิร์นพิมชนก อันฟอลโล่แม่หมูพิมพกา คุณแม่ของแฟนหนุ่มแล้วที่เรียบร้อย หลังจากที่ก่อนหน้านี้แม่หมูพิมพกาได้อันฟอลโล่ลูกชายนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมชนกไปก่อนหน้านี้ อีกทั้งแม่หมูพิมพกายังได้ลบภาพแฟนลูกชายออกจาก ไอ จี อีกด้วยท่ามกลางชาวเน็ตที่รอคอยคำตอบอย่างแท้จริง ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และต้องบอกว่าล่าสุดนายณภัทรก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนก อันฟอลโล่แม่หมูพิมพกา โดยนายณภัทรนั้นได้โพสต์สตอรี่ลอยตัวเหนือดราม่า อัปเดตความคืบหน้าบ้านหลังใหม่ที่สร้างให้แม่หมูพิมพกา แต่ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงดราม่าดังกล่าวแต่อย่างใด